ผู้เข้าประกวดก็พร้อมแล้วนะคะก็น้องนะคะผู้เข้าประกวดค่ะเดิน ค่ะน้องออมตังนะคะอายุแปดปีค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะคะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเวียงเชียงแสน ล้านนาสีชมพูนะคะ
กระทงน้อยลอยลำกลางน้ำใส พัดพาไป ขอขมา คงคาแม่ ลูกสำนึกพระคุณถึงดวงเด่น บูชาแม่สองมือไหว้ใจพนม สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงภัทรธิดาพนิธนากิจ ผู้เข้าประกวดหนูน้อยยี่เป็งประจำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก หกสิบเจ็ดจ้ะ เอ่อ ปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเวียงเชียงแสน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามอายุแปดปีเจ้าหมู่หนึ่งหมู่บ้านซุบหัวส่งเข้าประกวด สุดท้ายนี้ขอพ่อแม่เจ้าเจียงแสนช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องหน้ามนคนหน้าใสไข่ซื้อดอกไม้ให้น้อง ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้า ขอบคุณเจ้า
โอ้ อ้อนกรรมการขนาดเจ้าน้องออมตังเจ้าหมายเลขหนึ่งเด็กหญิงภัทรธิดาพนิธนากิจ เดี๋ยวเชิญน้องออมตัง ด้านหน้าเวทีก่อนนะเจ้า เลขสองเด็กหญิงณัฐนิชาเตียรประเสริฐชื่อเล่นน้องนิชา อายุสิบเอ็ดปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านห้วยเกียงตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เชิญน้องนิชาด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ ส่งสายตายิ้มหวานโบกมือทักทายตลอดการเดินทางได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราประเสริฐจื่อเล่นจื่อน้องนิชาเจ้า ขอคะแนนเสียงให้น้องด้วยเหรอเจ้า
น้องนิชานะเจ้าอยู่ชั้นป ห้า โรง หมายเลขสามเด็กหญิงสิรินดายะนา ชื่อเล่นน้องโฟกัส อายุเก้าปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่สามโรงเรียนเชียงแสนอะคาเดมี่ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย วันนี้มาในชุดไทยสีแดงนะคะ กับท่วงท่าลีลาท่าทางที่อ่อนช้อยสวยงาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินดายานะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัสค่ะ หนูอายุ เก้า ขวบ อยู่ประถมชั้นศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่โรงเรียนอะคาเดมี่ Hello, my name is สิรินดายานะ My nickname is Focus. I am nine years old. Thank you.
Very good ค่ะ น้องโฟกัสค่ะ
และเชิญผู้เข้าร่วมประกวดหมาย
หมายเลขสี่เด็กหญิงสิริรักษ์ อินทนันท์ชื่อเล่นน้องจูน อายุสิบปีศึก ขออภัยค่ะ อายุสิบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริรัตน์อินทนันท์ชื่อเล่นชื่อจูน อายุสิบขวบค่ะ ฮะ เออ หนูอยู่โรงเรียน เชียงแสนอะคาเดมี่ค่ะ เรียนอยู่ชั้นป .สี่ ค่ะ Hello everyone, my name is Sirirak Intanan and my nickname is June. I am ten years old and I study at Chiang Saen Academy School. I'm in grade four. Thank you.
หมายเลขสี่ค่ะ น้องจูน มนภาจันทกุลค่ะ ชื่อเล่นน้องต้นอ้อ อายุสิบปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านศพคำค่ะ ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องชื่อเด็กหญิงมณภาจันทกุล อยู่โรงเรียนบ้านสบคำ ตอนนี้น้องอยู่ป .สี่ ผอ.จื่อธีริศอินคำ ผู้ใหญ่บ้าน จื่อ พ่อหลวงอานนท์สมพันธ์เจ้า
แนะนำตัวได้สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ น้องต้นอ้อค่ะ จากบ้านศพคำค่ะ
ครับเชิญผู้เข้า
ชื่อเล่นน้องกันต ค่ะ อายุ สิบ ปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้า ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้มาในชุดล้านนาสีแดงค่ะ
สวัสดีค่ะหนู สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวิศราแสงไพโรจน์ ชื่อเล่นชื่อกันตาค่ะ อายุ สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้า ค่ะ เป็นตัวแทนหมู่ หก หมู่บ้านจันกิติค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เลยไม่เอา
ค่ะ เชิญน้อง หมายเลขเจ็ดค่ะ เด็กหญิงกนกรัตน์ก้อใจ ชื่อเล่นน้องน้ำทิพย์ อายุ สิบเอ็ด ปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านศพคำ ตำบลเวียงค่ะ
แม่เจ้าคงคา ลอยทุกโศกโศกา ป่วยไข้ สักการะพระศาสดาพุทธบาท ทุกแห่งหนจงสุขสันต์วันลอยกระทง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกรัตน์ก้อใจ ชื่อเล่นน้องน้ำทิพย์ อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อยู่โรงเรียนบ้านศพคำ อยู่บ้านเชียงแสนน้อย ตำบลเวียง หมู่ที่ เจ็ด ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำทิพย์ค่ะ จากเชียงแสนน้อยส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าร่วมประกวดครับหมายเลขแปดครับ
แปดค่ะ เด็กหญิงมุกราภา เกศกุล ชื่อเล่นน้องปูเปรี้ยว อายุ สิบ ปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านห้วยเกียง ตำบลเวียงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกดาภา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านห้วยเกียง ครูประจำชั้นชื่อครูกล ขอบคุณค่ะ
น้องปูเปรี้ยวค่ะ จากห้วยเกียงส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้มาในชุดไทยนะคะ สบายสีชมพูสวยหวานมากเลยนะคะ เลขเก้าค่ะ เด็กหญิงนภัสลันจันทาภูล ชื่อเล่นน้องน้ำมนต์ อายุ เก้า ปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
นาภูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำมนต์ค่ะ อายุ เก้า ปีค่ะ มาจากโรงเรียน ประชานุเคราะห์สิบห้าเวียงเกาะแสนพุทธวิทยาประสาทค่ะ
เราครับ เดี๋ยวปีหน้าจะส่งเข้าประกวดตัวจริง
น้องพิงซิงเหน่นหูชื่อซุย หูเราชื่อหลิน อีหนินจี อู่ใจ ซิงแสนไอวีโดยเศร้า โอโอนปันจุนเงินเหล่าชื่อหนุ่ย จงเหวินเหล่าชื่อแพร เจเจจ้าจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพริกค่ะ หนูน้อยนพมาศค่ะ กว่าทั้งหมายทั้งเก้าหมายเลขนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นช่วงของการ
การแสดงความสามารถพิเศษนะครับของคณะกรรมการนะครับ
แสดงความสามารถและการตอบคำถาม
ปวดหัว ยาทุกภาษานี่ตามร่างกายหัวใจ ยาสมุนไพร นวดให้สบายทุกความปลอดภัยหายจากไข้ แต่ อยากให้อายคอยกดให้แน่แต่ตรงนี้อ้อนเจ็บอีหลีอยากให้อายคอยกดหัวใจแล้วออกมานวดให้แน่ โอ้ น้องแน่ อ้ายเอ้ยเจ็บท้องเจ็บสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใส่เฮ็ดจังใดบ่ฮู้ ขอให้จ้า ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันเก็บขยะและช่วยกันทิ้งขยะให้เป็นที่ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือสำหรับคำตอบของผู้เข้าร่วม
หนูคิดว่าถ้าหนูไปลอยกระทง หนูจะขอพรอะไรจากแม่น้ำคงคา เพราะอะไร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ หนูจะขอให้ทุกคนลดขยะในโลกค่ะ โลกจะไม่ได้ร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้แก่คำตอบนะครับของผู้เข้าร่วมประกวด
ได้คำถามที่ว่า หนูคิดว่าหนูควรทำกระทงแบบไหน ที่ไม่ทำให้แม่น้ำสกปรก
ดอกไม้ใบตองค่ะ
ค่ะ
กระทงใบตอง
น้องโฟกัสตอบว่าทำกระทงที่ทำวัสดุจากใบตองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโฟกัสค่ะ หนูจะเชิญชวนหรือแนะนำให้คนมาเที่ยวงานลอยกระทงตำบลเวียงอย่างไรค่ะ
ถ้าชวนเพื่อนก็จะชวนว่า เธอไปเที่ยวงานลอยกระทงไหม แต่ถ้าชวนแบบชวนผู้ใหญ่อะค่ะ ก็จะชวนว่ามาเที่ยวงานลอยกระทงที่เชียงแสนไหมคะ
ค่ะคำถามสำหรับน้องต้นอ้อนะคะ ถามว่าหนูรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ลอยกระทงกับครอบครัวค่ะ
รู้สึกว่ามีความสุขและอบอุ่นขึ้นค่ะ
เป็นคำถามที่สั้นๆแต่ได้ใจความเยอะนะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าร่วมประกวดนะครับเบอร์เบอร์ห้านะครับ
น้องต้นอ้อค่ะ เชิญน้องต้นอ้อประจำ
ลำดับต่อไปครับขอเชิญผู้เข้าร่วมประกวดนะครับหมายเลขหกครับเด็กหญิง
ตานะคะ ได้คำถามที่ว่าหากหนูจะทำกระทงเอง หนูจะใช้วัสดุอะไรทำ เพราะอะไรคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนูจะใช้วัสดุ จะใช้ขออภัยค่ะ จะใช้วัสดุจากธรรมชาติ อย่างเช่นใบตอง เพื่อให้ย่อยสลายง่ายต่อแม่น้ำและ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะใช้วัสดุจากใบตองนะคะ
จะใช้วัสดุจากธรรมชาติจากใบตอง
หนูได้เรียนรู้อะไรจากประเพณีลอยกระทงบ้าง
ได้ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ได้เรียนรู้วิธีทำกระทงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เรียนรู้วิธีการทำกระทง
ว่า วิธีทำกระทงในพื้นบ้านของเรานะครับ เด็กรุ่นใหม่บางท่านก็ยัง
หนูอยากไปลอยกระทงกับใครมากที่สุด เพราะอะไรค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนูอยากไปลอยกระทงกับครอบครัวค่ะ เพราะว่าจะทำให้ จะทำให้ให้หนูอบอุ่นยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณ
อยากลอยกระทงกับครอบครัวนะครับให้หนู
ขอเสียงแม่ห้างหน่อยครับ
เข้าใจกันได้ง่ายๆ
ผู้เข้ารอบการประกวดหนูน้อยนก หมายเลขห้าค่ะ น้องต้นอ้อค่ะ เดินมาด้านหน้าเลยค่ะ ผู้เข้ารอบ หนูน้อยนพมาศคนที่สองค่ะ หมายเลข หมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะและผู้เข้ารอบท่านสุดท้ายนะคะ หมายเลขหกค่ะ
ผู้เข้าร่วมประกวดที่เหลือนะครับขยับชิดๆกันหน่อยครับอ่าครับ
เดี๋ยวน้องต้อง
ที่สามได้แก่ ที่สองได้แก่และที่หนึ่งได้แก่
รางวัลชนะเลิศอันดับที่สามผลการประกวดหนูน้อยนพมาศ ได้แก่ หมายเลขหกค่ะ น้องกันตาค่ะ และนั่นหมายความว่าอีกสองหมายเลขนะคะหมายเลขหนึ่งและหมายเลขห้าเชิญด้านหน้าค่ะจับมือกัน ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะ เราจะประกาศรางวัลชนะ รางวัลชนะเลิศการประกวดหนูน้อยนพมาศ ได้แก่ หมายเลขหนึ่งค่ะ น้องอมตังค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งนะครับตัวแบ้านสมรวกนะครับ
และขอแสดงความยินดีกับน้องต้นอ้อนะคะหมายเลขสองได้
ลำดับที่สองเป็นหมู่ห้าศพคำนะครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ
ลำดับที่สามเป็นหมู่หกจอมปิตินะครับ
ค่ะให้ท่านกำนันวสันต์เทียมตานะคะคล้องสายสะพายให้กับ
ครับเรียนเชิญท่านสมรัตน์กดที่ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสมโรคหมู่ที่หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งก่อน
เอาเป็นลำดับก็ได้ครับไม่ต้องฟังนะครับ ครับ ครับเรียนเชิญผู้หลวงสมรัตน์ด้านนี้เลยก็ได้ครับครับ ตอนนี้เป็นหนูน้อยนพมาศนะครับในอนาคตนะครับก็จะได้เป็นนางนพมาศนางสงกรานต์หรือมิสไทยแลนด์เวิลด์นะครับ ตอนนี้ ครับลำดับต่อไปขอเชิญพ่อหลวงสมรัตน์กด
เขามอบอย่างนักมวยเมื่อกี้มอบจ้างให้หมอ มอบนักมวยมอบนักมวยกับหลวง เมาเห็นแล้วก็มอบสายพายบทโฮมเลยเมา
นะครับบันทึกภาพร่วมนะครับ ที่สามนะครับบันทึกภาพร่วมนะครับพ่อหลวงสมรัตน์กดยี่นะครับ มอบรางวัลชมเชยให้แก่ หนูน้อยนพมาศของเราครับครบนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับหมายเลขสองเนาะครับพ่อหลวงอเนกขจรนะครับ